Doraemon ตอนเครื่องสั่นคลอนความมั่นใจ
การแข่งขันสุดยอดเด็กประถมญี่ปุ่น
นี่นายไม่รู้หรอกเหรอนี่เขากำลังรับสมัครอยู่เลยนะ
ฮึฮึฮึฉันก็คิดว่าจะไปสมัครอยู่เหมือนกันล่ะ
ฮะใจแอนเนี่ยนะ
ทำไมมีปัญหาหรือไง
อ๋อเปล่าไม่มี
ถ้าใจแอนลงแข่งด้วยนะฉันว่านายชนะแน่นอนเลยล่ะ
เออเออใช่ไหมเอ้ยดูสินี่เป็นไงกล้ามฉันเป็นมัดมัด
อืม
โอ้ใจแอนสุดยอดเลย
เออฮ่าไงล่ะอย่ามาหลงฉันละกันถ้าฉันชนะเออเออเจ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 อดูนี่ดูนี่
ฮะ
อืม
นายทำอะไรอยู่โนบิตะ
ฉันเบ่งฉันเบ่ง
อืมอืมอ่า
มีแขนกล้ามเป็นมัดมัดเป็นไงจ๊ะของฉันนี่ขึ้น
เออ อุ้ย
โอ้สุดยอดจ้าสุดยอด
เลยเห็นไหม ขึ้นเลยไหม ก็ฉันฝึกทุกวันเลยเห็นไหมลูกหมูขึ้นเลยเออลูกผู้ชายไม่ต้องแข็งแกร่งแบบนี้
โอ้ใจแอนอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น แฮ่เย่ ไม่ว่าจะพูดยังไงก็ตามนะลูกผู้ชายเนี่ยมันก็ต้องตัดสินกันที่หน้าตานี่แหละแล้วก็ถ้ามีตังค์สักอย่างแล้วก็ต้องฉลาดด้วยล่ะ ไม่มีอะไรต้องกังวลเลยรางวัลชนะเลิศต้องเป็นของฉัน
เออซึเนโอะก็ลงแข่งด้วยเหรอ
แน่นอน อะโนบิตะก็ลงแข่งด้วยไหมล่ะ
ฉันเหรอ
เออแต่ว่านะนายก็ไม่ได้หน้าตาดีแบบฉันแล้วก็ไม่รวยด้วย
เออ
แล้วก็ไม่ได้ฉลาดอย่างฉันอีกต่างหาก
เอา
แถมบ้านนายยังจนบ้านฉันรวยอีกต่างหากไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
เอ้ย
คนที่ฐานะเพียบพร้อมแบบฉันเรียกว่าอะไรดีนะอ๋อคนที่มีความสุขตลอดปีตลอดชาติมั้ง
จะยังไงก็ช่างเหอะเจ้านี้จะมีความมั่นใจซะเหลือเกิน ฮึ
โนบิตะ
ครับ
ที่สวนน่ะหญ้ามันขึ้นรกหมดแล้วไม่ใช่หรือไง
อ๋อ
ก็ลูกบอกเองว่าจะตัดหญ้าแท้ๆนี่เลยมาตั้งหนึ่งอาทิตย์แล้วนะ
อ๋อผมไปสัญญาอะไรแบบนั้นไว้ด้วยเหรอครับ
สัญญาไว้สิแม่น่ะจำแม่นเลยจำได้อย่างดีด้วยรีบไปทำเดี๋ยวนี้เลยนะ
เย้ ย จำไม่เห็นได้เลยว่าเคยพูดแบบนั้นแม่ต้องจำผิดแน่ๆเลย แต่พอแม่พูดด้วยความมั่นใจขนาดนั้นก็เถียงไม่ได้อยู่แล้วแล้วนะ
ไม่ว่ายังไงนะฉันนี่แหละที่ถูกละ
นายโกรธฟึดฟัดอะไรมาเนี่ยฮะ
อ่ะนี่นี่นายลองชิมดูสักคำดูสิ
อ่ะไหน
อืมเอาลูกเป็นไงเป็นไงเป็นไงบ้างฮะมันหวานไปใช่ไหม
เออ อืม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 จะว่าใช่ก็ใช่
นั่นไงใช่ไหมเล่ามันเสียรสชาติอันนุ่มนวลของโดรายากิหมดเลยฉันก็เลยบอกกับคุณลุงเจ้าของร้านไปแบบนี้นะแล้วนายคิดว่าคุณลุงอะตอบฉันว่ายังไงฮะ
ฉันน่ะเปิดร้านโดรายากิมาสี่สิบปีฉันมั่นใจในรสชาติโดรายากิของฉันหุ่นยนต์อย่างนายน่ะจะมารู้รสชาติอาหารได้ยังไงกันล่ะไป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 
นั่นเห็นไหมดูเขาพูดสิเห็นไหม
แย่ที่สุดเลยนะ
นี่มันแบ่งแยกหุ่นยนต์นี่นะถ้ารสชาติมันแย่ลงแล้วก็คงไม่มีการซื้อโดรายากิกินและอีกไม่นานมันอาจจะหายสาบสูญไปเลยเพื่อเป็นการป้องกันโดรายากิฉันจะปล่อยให้มันผ่านไปเฉยๆอย่างนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลย เครื่องสั่นคลอนความมั่นใจ ถ้ากดปุ่มนี้แล้วก็จะมีคลื่นไฟฟ้าฉายออกมาแล้วมันจะไปทำลายความมั่นใจ นี่ แล้วก็พอติดตัวเสารับสัญญาณเข้าไป
อืม ฮะ
เป็นไง
ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
จะเอออ้าวงั้นเหรอก็ปกติไม่มีความมั่นใจนี่นะนายอ่ะ
อ๋อ
สวัสดีครับ
ครับเชิญเลยครับ อ๋ออะไรเนี่ยไม่เห็นจะมีใครสักคน
นี่บอกแล้วว่าโดรายากิที่นี่มันหวานเกินไป
นี่มาอีกแล้วเหรอ
ยังไงก็ลองชิมดูก่อนดีครับ อ่ะ
ฮะมันยังจะมีโดรายากิอร่อยขนาดนี้อยู่อีกหรือไง
นี่คุณลุงคิดว่าอย่างนั้นจริงๆเหรอ
งบ งบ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 อ๋อหอโอ้ยเฮ้ย มัน
อืมจริงเหรอครับ
โอ้โห เอ๋ เฮ้ยมันมันเหมือนจะหวานเกินไปแฮะ หวานนี่มันหวานเกินไปแล้วอ่ะขอโทษนะ ขอโทษจริงๆอ่ะ คือฉันฉันไม่รู้ว่าฉันเชื่อมั่นในฝีมือตัวเองมากเกินไปตั้งแต่เมื่อไหร่ยกโทษให้ฉันด้วยฉันจะกลับไปตั้งใจทำโดรายากิให้อร่อยให้เหมือนกับความตั้งใจในตอนแรก
พยายามเข้านะคะคุณลุงเท่านี้ก็ช่วยให้โดรายากิพ้นจากความเสี่ยงที่จะหายสาบสูญได้แล้ว
ดีจังเลยนะ
อะไรกันเนี่ยทั้งสองคนหายไปไหนกันนะเนี่ย
ฮะ
นี่ยังไม่ได้ทำอะไรกันเลยไม่ใช่เหรอ
แย่แล้วลืมไปสนิทเลย
มีอะไรเหรอ
คือคือว่าเออใช่ขอยืมเสาสัญญาณอันเมื่อกี้หน่อย
ทำไมเหรอ
เอาเถอะนะเร็วๆเข้า
อ๋อเอาเหรอเอา
หืมแย่ที่สุดโนบิตะเนี่ย
<laughs> กลับมาแล้วครับ
โนบิตะเรื่องตัดหญ้าจะว่ายังไง
อ๋อแม่เป็นคนบอกว่าแม่จะถอนหญ้าเองไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ผมนะจำได้นะจำได้แม่นเลยด้วย
โอ้โอ้โอ้ยจะว่าอย่างนั้นก็ใช่นะรู้สึกว่าจะใช่นะ เออฉันนี่แย่จริงเลยช่วงนี้จำอะไรไม่ค่อยจะได้เลย
<laughs> เยี่ยมไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย
สุดยอด
เอามาใช้แบบนี้ฉันรู้สึกไม่ดีเลยนะ
นะให้ฉันยืมเสาสัญญาณนั่นทีนะ
ไม่ได้ละ
เอา
มันไม่ใช่ของที่จะเอามาใช้เล่นๆนะ เฮ้ยเออฮะอะไรเนี่ยนี่นายทำอะไรเนี่ยเอาคืนมานะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยดุกดิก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 อ่อย
<laughs> พูดอะไรน่ะก็ได้บอกเองไม่ใช่เหรอจะให้ฉันยืมอ่ะ
ฮะอ่ะอ่ะเอาเหรอเหรอฉันพูดอย่างนั้นไปเหรอ
เอาก็ใช่อะสิโอ้โหนายนี่ขี้ลืมจังเลยอะเนาะ
เอาเหรอเหรอเหรอฮ่าฮ่าลืมฮ่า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 
อืม อ๋อ
เงาเงา
<laughs> เออเออ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ซึนิโอะนี่
กระจก แหมหน้าตาอย่างฉันนี่นะมองกี่ทีกี่ทีก็หล่อตลอดเลยนั่นเนี่ย
นี่
อ้าวโนบิตะเองเหรอ
ซึนิโอะนายจะลงแข่งจริงๆเหรอฉันว่านะนายไปส่องกระจกดูอีกทีดีกว่าไหม ฮะ
นะนายว่าไงนะอย่างนายอย่ามาจุ้นกับฉันดีกว่านะ เอ๊ะอะไรอะไรเอ๊ะ เออดูจริงๆแล้วหน้าฉัน ฮะหน้าหน้าฉัน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหน้าตาฉันแย่มากเลยอะแล้วก็ยังทรงผมประหลาดประหลาดนี่อีกปากก็แหลมแหลมมากน่าอายมากเลยดิฉันออกไปนอกบ้านต้องทำหน้าตาอย่างนี้ตลอดเลยเหรอเนี่ย
ฮะ
อุ้ยตายจริงอะไรจะสวยขนาดนี้ โอ้แหมวันนี้น่ะไร้ที่ติเหมือนเคยอ่ะลูกโอจ้าไปเร็วเข้าไปร้านถ่ายรูปกันนะจ๊ะจะได้ให้คุณตากล้องถ่ายรูปเลยเขาส่งเข้าประกวดให้เลยนะเอ้าอ้าว
แม่คะ
ฮะ
ผมไม่กล้าเข้าประกวดแล้วครับแม่ครับ
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะลูกโอ ลูกโอของแม่นะเหมาะสมที่สุดแล้วนะที่จะเป็นสุดยอดเด็กประถมของญี่ปุ่นนะ
ก็หน้าตาของผมนะมัน
ตายตายตายพูดอะไรล่ะจ๊ะลูกนี่ดูนี่สิจ๊ะเอาลองมองดูสิจ๊ะ
เออ
เจออะไรกัน
แย่แล้วหน้าตา
แย่กันหมด
น่าอายจังเลยอ่ะ
อายจัง
เฮ้ย โอ้โนบิตะ พอดีเลยมาเป็นคู่ซ้อมชกมวยฉันหน่อยสิชุบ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 ฉันต้องฟิตซ้อมเตรียมตัวเอาไว้ก่อนจนกว่าจะถึงวันแข่งขันไงชุบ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 
เดี๋ยวก่อนดิ
เฮ้ยอย่าหลบสิอย่าหลบบอกว่าอย่าหลบไงเล่า
เดี๋ยวก่อน
อย่าหลบสิอย่าหลบอย่าหลบอย่าหลบสิ
มันเจ็บนะ
นี่ลุกขึ้นมาเลยเฮ้ยเออเออเออ
เอาละนี่
อ๋อ อ๋อเออหัวสั่นหัวคลอนโอ้
นายทำฉันเจ็บไม่ใช่เหรอ
เออขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
เป็นอะไรไปล่ะเข้ามาสิ
อย่าชกอย่าชกหยุดนะเขากลัวนะอย่ามาชู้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 แถวนี้หยุดนะฉันขอละฉันกลัวฉันกลัว
ลบไปสิไปเลยชิวชิวถ้าเป็นแบบนี้นะนายลงแข่งไม่ได้หรอกนะอ้าว
เขากลัวนะบอกให้
ชิซุกะนี่ ฮ่าดีละต้องโชว์ความแข็งแกร่งซะหน่อยแล้ว
โอ้มีแต่ด้วยแต่ก็ทำไมเนี่ยเออเออเขากลัวนะอ๋อพอฉันพอเธอฉันขอร้องฉันกลัวฉันกลัวฉันกลัวอ๋อฉันกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว
ดูสิ
โนบิตะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนี่ฉันเกลียดคนที่รังแกคนที่อ่อนแอกว่า
ชิซุกะช่วยด้วย
เป็นงั้นไปอ่ะทำไมอ่ะ อืม นี่ พูดกับฉันแบบนั้นน่ะมันจะดีเหรอ ถ้ามาบอกว่าเกลียดแล้วก็เธอน่ะ
เออ
จะมีคนมาขอแต่งงานด้วยนะจำเอาไว้ ไม่มีใครมาขอเธอ
เออเอ้ย ตามที่โนบิตะคุงพูดถูกทุกอย่างเลยเด็กผู้หญิงที่ไม่มีอะไรดีสักอย่างอย่างฉันนะคงไม่มีใครมาชอบฉันแน่ๆเลยแย่แล้ว โนบิตะจ๊ะขอร้องละอย่าเกลียดฉันเลยนะ
ก็นะแม่จะคิดดูก่อนแล้วกัน
ฮะ นี่โนบิตะเนาะ
นะอย่าเกลียดฉันนะ
เฮ้ยโนบิตะนี่แล้วก็ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
ขอคิดดูก่อนไง แล้วจะตอบทีหลัง
อ่าใช่แล้วใช้นี่เลยเออไม่ได้สิถ้าอย่างนั้นก็อันนี้แล้วกันนะเอออันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ด้วยอันนี้ก็ไม่ได้อุ้ยไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ไม่ได้ทั้งนั้นเลยไม่ได้สักอย่างนึงอันไหนก็ไม่ได้สักอย่างอันไหนโนบิตะก็ทำเสียหมดเลยฉันนี่มันเป็นหุ่นยนต์ที่แย่ที่สุดในโลกเลย ลาก่อนนะโนบิตะ
หยุดก่อน Doraemon อย่าไปไหนนะ
เฮ้ยก็ไม่ว่าว่าฉันจะเอาของพิเศษชิ้นไหนออกมาแล้วก็ทำเสียเรื่องหมดเลยฉันไม่ได้ตั้งใจมาจากศตวรรษที่ยี่สิบสองเพราะเหตุผลนี้หรอกนะ เออไม่ไหวแล้ว
โดเรมอน
เฮ้ย ฉันไม่มีความมั่นใจเหลืออยู่แล้วฉันจะกลับไปศตวรรษที่ยี่สิบสองแล้วฉันไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวก่อนสิ รอเดี๋ยวสิรอก่อนฉันน่ะจะไม่ใช้อย่างเรื่อยเปื่อยอีกแล้วนะน่ะนะ
ไม่เอาแล้วปล่อยฉันปล่อยฉัน
Doraemon ขอ